สวัสดีค่ะ ช่วงนี้พลังงานใหญ่ที่ลงมานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวรับพลังงานขยายฐานจิตนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีขยายฐานจิต ไว้รองรับพลังงานนะวันที่สิบสอง แต่ว่าพลังงานที่เปิดประตูพอร์ทัลเขาก็มาเรื่อยๆแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อวาน เดินปราณนะคะ ห้ารอบ หายใจเข้าลึกๆ ให้ท้องพอง จากนั้นกลั้นหายใจ แล้วก็หายใจออกเบาๆ ผ่อนคลาย จินตนาการว่าควันสีดำไหลออกจากปาก ทำแบบนี้ห้าครั้งนะคะ หายใจเข้า กลั้นหายใจ แล้วก็หายใจออกค่ะ พอทำครบห้าครั้ง ให้หายใจผ่อนคลายสบายๆ และพูดว่า ฉันอนุญาตให้ตัวฉัน รับพลังงานที่ยอดเยี่ยม เพื่อฟื้นคืนความทรงจำ สติ ปัญญาญาณ ทัศนญาณ ของฉัน เพื่อนำความรู้เหล่านั้น มาใช้ ร่วมกับจิตเดิมแท้ของฉัน จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของฉัน เพื่อตัวฉันเอง และเพื่อผู้อื่น ณ บัดนี้ จากนั้นให้ท่านหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบายๆ ใช้มือหนึ่งข้าง ทาบไว้ที่หน้าอก ยิ้มน้อยๆ หายใจเข้า นำแสงสีทองลงมา ตรงสู่ร่างกาย ตรงจักรีกลั้นหายใจ แสงสีทองนี้ได้กระจายกระจายออกไปทั่วร่างกายของท่าน จนร่างของท่านกลาย สลายหายไปในอากาศ ร่างของท่านกลายเป็นแสงสีทองสดใส แสงสีทองสดใสคือแสงของแม่ไกอา และซอส ที่หลอมรวมกับจิตเดิมแท้ของเราอยู่ตรงกลางระหว่างอก หายใจเข้า กระจายแสงสีทองเข้าสู่อนุเซลล์ทุกเซลล์ กลั้นหายใจ หายใจออกเบาๆช้าๆ ทั้งปาก ทำแบบนี้จนท่านรู้สึกพอใจ ทำสมาธิต่ออีกห้านาทีถึงสามสิบนาที ระลึกรู้ตัวอยู่ที่ตรงกลางระหว่างอก อยู่กับดวงไฟเล็กๆ จิตวิญญาณเล็กๆ ที่แข็งแกร่งที่มีศักยภาพของท่าน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ยิ้มน้อยๆ หากจะจะออกจากสมาธิให้กล่าวขอบคุณออกไปสามครั้งว่า ขอบคุณ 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 เราได้รับแล้ว เราพร้อมแล้ว เราขยายจิต ขยายฐานจิตเพื่อรองรับพลังงานอันยิ่งใหญ่นี้แล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ